ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันสบายๆนะครับ วันฝนตกนะฮะ ช่วงนี้จังหวัดระนองนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆแก่ๆนะครับ จะมีฝนตกกันทุกวันนะครับ ตกหนักถึงหนักมากนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ กับเรื่องของการขับขี่แบบปลอดภัยนะฮะ การขับขี่แบบปลอดภัยนะฮะ จะขับแบบไหน บางคนบอกว่าช้า ขับจะช้า บางคนบอกว่าขับเร็วก็ปลอดภัยได้นะครับ เพราะการขับขี่แบบปลอดภัยก็คือความไม่ประมาทในการขับรถนั่นเองนะครับ รถพร้อม คนพร้อมนะฮะ เราก็จะไปได้อย่างถึงจุดหมายปลายทางนะครับ วันนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับ ในเรื่องของเอ่อรถยนต์เบนซินนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์สะดุด อัตราเร่งไม่ดี ติดยากเช้าๆนะครับ สตาร์ทลากยาว สตาร์ทสองครั้งสามครั้ง บางครั้งสตาร์ทแล้วเครื่องยนต์ติดแล้ว อัตราเร่ง พอเร่งเร่งไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์ดังปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับนะครับ ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เครื่องยนต์ถึงจะเดินนิ่งเดินเรียบนะฮะ นี่ก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่วันนี้ผมเอามาเสนอให้ได้ดูแลกันนะครับ ว่าอาการของรถยนต์ของท่านมีอาการแบบนี้ไหมนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหานี่ก็อีกหนึ่งข้อนะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ที่ที่ทำให้เครื่องยนต์เบนซินค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของอัตราเร่ง แล้วก็ในเรื่องของเช้าเช้าติดยากหรือทิ้งไว้นานๆนะครับ ก็คือเอ่อตัวนี้นะครับ นี่ก็มีส่วนนะครับนะฮะนี่คือไส้กรองนะครับ กรองเบนซินนะครับ กรองตรงนี้อยู่ภายนอกนะครับ อยู่ติดตั้งอยู่ภายนอกครับ ข้างใต้ท้องรถยนต์นะครับ รถยุโรปส่วนใหญ่นะฮะชอบติดตั้งไว้ข้างใต้รถยนต์นะครับ อีกชุดหนึ่งนะฮะ อีกชุดหนึ่งก็คือปั๊มนะมาติดตั้งอยู่เป็นชุดเลยนะฮะ ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ จะมีปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็จะมีกรองที่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ มีกรองที่ติดตั้งอยู่ในช่องนี้นะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับ ใช้ไปนานๆประสิทธิภาพก็ด้อยนะครับ การส่งน้ำมันก็ด้อยลงนะครับ การส่งน้ำมันนะครับ อัตราการส่งไม่ดีนะครับ หรือว่าปั๊มอาจจะมีปัญหาในตัวระบบนะฮะ กักเก็บแรงดันไม่ได้นะครับ หรืออาจจะปั๊มแล้วมีประสิทธิภาพด้อยลงนะครับ นี่คือเหตุผลที่สำคัญอีกอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ นะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื้อเพลิงตัวเชื้อเพลิงนั่นเอง นะครับ บ้านเราเดี๋ยวนี้มีเชื้อเพลิงเยอะมาก นะครับ มีเชื้อเพลิงเบนซินนะ มีทั้ง อี แปดห้า อี ยี่สิบ นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็เบนซิน ราคาแตกต่างกันไป นะครับ ผมเจอส่วนใหญ่เอา เก้าห้า ไปใส่ เก้าหนึ่ง <laughs> บางทีรถรถรถใช้ E ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เบนซินเนี่ย เอา อี แปดห้า ไปใส่โดยที่ อี แปดห้า รถคันนั้นไม่รองรับนะครับ ไม่รองรับ นี่ก็เติมน้ำมันผิดก็ต้องระวัง เอาดีเซลใส่นี่ยิ่งแย่ใหญ่เลย นะครับ ขอฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันประสิทธิภาพของน้ำมันเอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี แปดห้า อี ยี่สิบ อี เก้า เอ่อ เก้าหนึ่ง เก้าห้า หรือเบนซิน แล้วแต่ประสิทธิภาพของน้ำมันก็สำคัญ นะครับ บางทีเครื่องยนต์ติดอัตราเร่งไม่ได้นะครับ มีกลิ่นเหม็นฉุน นะฮะ นี่ผมให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เครื่องยนต์ไม่ค่อยสตาร์ท สตาร์ทไม่ค่อยติด ลากยาวๆติดแล้วอัตราเร่งไม่ดี นะครับ เร่งไม่ได้นะครับ มีกลิ่นฉุนเหม็นนะครับ เนี่ยนี่คือน้ำมัน นะครับ น้ำมันดำเขลอะนะฮะ สีนี้ออกน่ากลัว นะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อี ยี่สิบ นะฮะ มีกลิ่น มีกลิ่นฉุนนะครับ มีแอลกอฮอล์น้อยนะครับ คล้ายๆเขาเรียกว่าน้ำมันบูดนะครับ อาจจะเป็นน้ำมันบูดน้ำมันอะไร นะครับ ตัวนี้นะครับก็สำคัญเรื่องของประสิทธิภาพน้ำมันก็สำคัญเหมือนกัน ประสิทธิภาพน้ำมันไม่ดีทำให้กรองก็มีปัญหาทำให้ปั๊มมีปัญหาได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นการเติมน้ำมันต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เติม อี ยี่สิบ ก็ไม่เป็นไร นะครับ แต่น้ำมันคันนี้ น้ำมันที่ไม่เคยได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายถังทิ้ง ไม่ได้ถ่ายถังทิ้งเลย นะครับ เพราะฉะนั้นรถขับรถไปสามปีสี่ปีควรอย่ารื้อถังน้ำมันออกมาดูรื้อกรองออกมาดู นะครับว่า ว่ากรองเป็นยังไง น้ำมันภายในถังเราเป็นยังไง นะครับ มันมีบูดไหมมีตะกอนไหมในถังน้ำมัน นะปั๊มเราเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าน้ำมันประสิทธิภาพไม่ดีกรองตันปั๊มก็พัง นะครับทำให้หัวฉีดมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหัวฉีดนี่ราคาก็ค่อนข้างแพง นะครับ วันนี้ขอฝากไว้ แค่นี้ นะครับ ขอขอบคุณมากที่รับชมคลิป วิดีโอของอู่ผจญเซอร์วิส ชุมพรระนองนะครับ สาระความรู้ดีๆ ก็พอมีที่จะให้ท่านได้ได้ฟังนะครับ วิเคราะห์แก้ไข ปัญหาเรื่องรถยนต์เป็นเรื่องของของทุกคนนะครับสำคัญมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ